สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคลิป Unbox กันในช่อง Myqch กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับก็มาในลุคแบบ จะนอนแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้ที่ผมอัดมันตีสี่กว่าจะตีห้าแล้วครับคุณผู้ชม ก็อยู่สภาพชุดนอนก็เป็นลุคใหม่นะครับทำไมผมถึงมาอัดคลิปในตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้ครับตลาดตอนนี้นะ cryptocurrency แดงเถือกมากเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เปิดให้กับคุณผู้ชมได้ดูว่าเฮ้ยมันเถือกขนาดไหนนะครับ คือตอนนี้ทุกเหรียญเนี่ยราคาตกมากนะครับ ไม่ว่าใครจะทวิตหรือนู่นนั่นนี่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา แต่ตอนนี้ทำให้เหรียญ cryptocurrency เนี่ยแดงเถือกกันหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดใครเล่นเหรียญนี้อยู่ก็น่าจะรู้นะครับผม ซึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับผู้เล่นอย่างเราเนาะเป็นหน้าใหม่ที่สามารถซื้อของถูกได้อีกนะครับ ตอนที่ผมซื้อผมคิดว่าผมซื้อถูกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้แม่งถูกกว่าเดิมอีกเยอะมากนะครับ ก็ มาซื้อช้อนเอาไว้ก่อนนะครับเผื่ออนาคตมันปังมันไกลเราก็จะได้กำไรที่ มากกว่าที่เราคิดนั่นเอง โอเคครับผม เหรียญแรกที่ผมจะทำการซื้อนั่นก็คือ แซด เอ็ม ที นั่นเอง เพราะว่าตอนที่ผมซื้อเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ตอนนี้ตกมาเหลือ แปดสิบแปด ก็น่าจะคว้าไว้นะครับ สิบ เหรียญพึ่ง แปดร้อยแปดสิบ ก็จะคว้าไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวทำการซื้อเลยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมผมพูดตรงๆนะ อนาคตไกลของผมนี่เกิดจากการวิเคราะห์ของผมเองนะครับ ผมไม่ได้แบบว่าอยู่ในตลาดนี้นานแล้ว แต่ผมแค่มองว่าเอออยากซื้อเก็บไว้นะครับ ถ้าเกิดมันหายไป ห้าร้อย หรือพันหนึ่งตรงนี้ผมหายไปผมก็ไม่รู้สึกเสียดาย ถ้ามันเติบโตขึ้นเออเราก็ดีใจกับตัวเราด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเออผมบอกว่ามันดีที่สุดคุณลงตามแล้วคุณมาโทษผมว่าเฮ้ยมันไม่ดีอย่างที่น้องว่า อันนี้ตัวผมคิดวิเคราะห์เองนะครับ คุณผู้ชมก็ต้องคิดวิเคราะห์เองเหมือนกันว่ามันดีจริงหรือเปล่าอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะซื้อสัก หนึ่งพัน นะครับ ผมก็จะได้ทั้งหมด สิบเอ็ด เหรียญ แต่เอาไว้ซื้อเหรียญอื่นด้วยเนาะวันนี้ก็ซื้อสักเก้าร้อยแล้วกันนะครับเก้าร้อย ก็จะได้สิบเหรียญนะครับผมโอเคครับซื้อเลย คุณจะได้รับเหรียญ สิบ เมก สิบ สิบ เมกโอเคจัดไป ซื้อสำเร็จแล้วโอเคเรียบร้อย อ่ะมีละสิบ สิบ เมกโอเค จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการล็อกเหรียญเลยครับ ถ้าเกิดพรุ่งนี้มันตกก็เรียบร้อยนะฮะคือผมก็คำนวณพลาดเองก็ได้คือผมก็ต้องบอกตรงว่าไอเหรียญ zipmex เนี่ยมันจะตกลงทุกๆสามเดือนนะครับ เพราะว่า หลายๆคนน่ะที่เล่น แซด เอ็ม ที หรือเหรียญ zipmex เนี่ยเขาจะมาทำการล็อกเหรียญไว้ เก้าสิบ วันนะครับ พอครบ เก้าสิบ วันส่วนใหญ่เขาจะเทขายออกหมดอะนะครับ เราก็ ก็ต้องเข้าใจว่ามันจะเททุกๆ เก้าสิบ วัน ถ้าเราเข้าทันเราก็จะได้ราคาถูกนั่นเองนะครับ อ่ะผมล็อกเหรียญไปละเป็น สิบแปด เหรียญละโอเค ไปจบไปละเรื่องแรกก็เป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ลงทุนไป สองพัน กูเหลือ หนึ่งพันหกร้อย ฮะโอเค ไป ไปกันต่อ ต้องแปลกใจนะครับ กว่าจะซื้ออีกเหรียญนึงได้เนี่ยข้ามมาตอนเช้าเลยนะครับ เพราะว่าผมเอาบัญชี Binance เนี่ยไปผูกกับบัญชีของคนในครอบครัวนะครับทำให้ โอนตังยากนั่นเองนะครับ คือบัญชี Binance เนี่ยผมโดนระงับการโอนเงินนะครับ แบบว่าอยากซื้อมากนะครับ ซื้อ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 หลายครั้งจนมัน error มันยกเลิกไปนะครับของผมก็เลยซื้อของผมไม่ได้ ผมก็เลยต้องเอาคนในครอบครัวเนี่ยเปิดบัญชี Binance ขึ้นมานะครับ อ่ะ มาไม่เป็นไร แค่ชุดเปลี่ยนไปแล้วก็สว่างขึ้นแค่นั้นเอง อันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อทั้งหมด สามสิบ ยู เอส ดี นะครับของ ดี เอ็น ดี เนาะ อ่า อันนี้ซื้อเลย โดนค่าเงินเท่าไหร่วะเนี่ย ศูนย์หกอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกที่บ้านแป๊บนึง คุณผู้ชม เดี๋ยวชำระเงินก่อน โอเค เดี๋ยวผมทำการ submit นะครับ เราจะลุยไปด้วยกันครับคุณผู้ชม <laughs> คือตอนนี้เนี่ยราคาขึ้นไปแล้วครับ <laughs> คือเมื่อวานดูเนี่ย สี่สิบหก แม่งมาซื้อตอนเช้าแม่ง ห้าสิบ ไปแล้วโอ้ นะดวงมันจะไม่ขึ้นกับเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรฮะ เราก็ซื้อตอนแพงก็ได้วะช่างมันเถอะ นะครับ ผมก็โอเค เหรียญต่างกันไม่ได้เยอะมาก ได้มา สิบแปด เหรียญนะครับ จากนั้นเราทำการ staking เลย staking ก็คือการที่เราเอาไปฝากประจำนั่นเอง เพราะว่าตอนนี้มันมีโปรเนาะ เหรียญมันร่วงเยอะครับคุณผู้ชม มันก็เลยสามารถ staking ได้ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ เราจะทำการ staking เห็นไหม สิบห้า วันได้ดอกเบี้ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ staking ไปเลย กูมีตั้ง สิบแปด เหรียญให้สันคิดดู ไหนๆเราเราเราลองดูดิว่าเงื่อนไขของการ staking นั่นก็คือ staking ในวันที่ สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ เริ่มวันที่ หก นับเป็น หนึ่ง วันนะครับ สิ้นสุดวันที่ เก้า เดือนหก ครบกำหนดวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ผมถึงจะถอนเหรียญออกมาได้เนาะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ขั้นต่ำขั้นต่ำของผมเลือกเลือกล็อกไว้อะ เอาไป สิบแปด จุดหนึ่ง ไปเลย เอาไปให้หมดให้ ดอกเบี้ยขั้นต่ำของเราก็จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ นี่ดอกเบี้ยขั้นต่ำเราจะได้ทั้งหมด ศูนย์จุดสามหนึ่งสอง โอ้แม่งเคียงน้อยจังวะ ช่างแม่ง เอาไปเถอะไปเถอะ staking ไป ไป ผมล็อกไปหมดเลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็จะบอกว่าการ staking เนี่ยผมก็จะใช้เหรียญตัว ดี เอ็น ดี เนี่ยไม่ได้ สิบห้า วันเนาะ ตามที่เขาแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วผมก็จะได้ดอกเบี้ยกลับมาก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บานั่นแหละแล้วนั่นแหละครับ อ่า อันนี้ที่ผมเก็บไว้ แล้วก็ภายใน สิบห้า วันเนี่ย ถ้าเกิดมีการเบี่ยงของเหรียญเนี่ยผมไม่สามารถซื้อขายได้แต่ ผมก็ต้องถือไว้ระยะยาวอยู่แล้วเนาะ <coughs> ผมซื้อไว้ระยะยาวหลายเหรียญแล้วนะ ดอยหมดเลย ก็เท่าที่ศึกษาหาข้อมูลมานะครับ เมื่อคืนเราซื้อซื้อซื้อไม่ได้เนาะ เราพอตอนเช้าตื่นมาก็ตกใจราคามันขึ้น ก็เขานักวิเคราะห์เขาบอกไว้ว่า ถ้าสถานการณ์น่าซื้อ มากเท่าไหร่ แล้วเราซื้อแบบว่าหาเหตุผลการซื้อ โอ้โหสิบเหตุผลเลย น่าซื้อหมดเลย คุณจะติดดอย ถ้าสถานการณ์ที่คุณกำลังจะซื้อเหตุผลแบบไม่น่าซื้อเลยสักสิบเหตุผล มีเหตุผลน่าซื้อไหม ไม่มีเลยอย่างเงี้ย คุณจะซื้อแล้วคุณจะได้กำไรมากสุดครับ เขาแนะนำผมมาเท่านี้ผมก็อ๋อโอเคครับ แต่ผมก็ซื้อตอนที่ มันขึ้นไปแล้ว
<laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ลงทุนให้ดูเนาะ สำหรับตัวเหรียญ zipmex นะครับ กับเหรียญ ดี เอ็น ดี ในการทำ staking ก็เราถือระยะยาวเนาะระยะสั้นมันก็เหวี่ยงเกินไปหัวใจรับไม่ไหวรอแบบว่าขอมีเทคนิคแล้วก็หลักการที่มากกว่านี้ก่อนนะครับ ผมก็จะทำคลิปออกมาเนาะว่าเออมันเป็นยังไงมันทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีแล้ว ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับมาด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม